สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อัปรีจะต้องไป จังไรจะต้องแพ้ ส.ศิวรักษ์ นำขบวนเดินทะลุฟ้า ร่วมคณะราษฎร ลั่น แม้มีคนน้อย แต่กำลังทำเพื่อสังคมโดยรวม ส.ศิวรักษ์ นำขบวนเดินทะลุฟ้า ขอทุกคนอดทนสู้ เชื่อวันหนึ่งจะชนะ ยันรัฐธรรมนูญแก้ได้ ประชาชนต้องมีส่วนร่วม อัปรีจะต้องไป จังไรจะต้องแพ้พ่ายที่วัดคุณหญิงส้มจีน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า กิจกรรมเดินทะลุฟ้า คืนอำนาจประชาชน ของกลุ่มราษฎร และเครือข่าย People Go Network ในรูปแบบเดินเท้า จากจังหวัดนครราชสีมา ถึงกรุงเทพมหานคร รวมระยะทาง 247.5 กิโลเมตร เพื่อขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา พร้อมเรียกร้องให้ปล่อย 4 แกนนำราษฎร ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยมีผู้เข้าร่วมเดินกว่า 100 คน เส้นทางจากวัดคุณหญิงส้มจีน ไปจนถึงศูนย์การค้าเซียรังสิต มีการถือธงแดง พร้อมข้อความต่างๆ เช่น รัฐสวัสดิการแบบทั่วหน้า เราไม่ต้องการรัฐสวัสดิการแบบชิงโชค ปล่อยเพื่อนเรา และต้องไม่เจ็บเพิ่ม ลดความเหลื่อมล้ำ คืนความเป็นธรรมให้ประชาชนโดยการเดินจะแวะพักทุก 4 กิโลเมตร สำหรับวันนี้ทั้งหมดรวมกว่า 26 กิโลเมตร โดยนายสุลักษณ์ ศิวรักษ์ หรือส.ศิวรักษ์ กล่าวเปิดกิจกรรมเดินทะลุฟ้าว่า รัฐบาลไหนที่ไม่ให้พูดอย่างอิสระ รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลอัปรี เป็นรัฐบาลจังไร เช่นรัฐบาลของประยุทธ์เป็นต้น ฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายออกมาเดินขบวน ขอให้เดินขบวนด้วยสันติ อดทน เพราะว่าเราต้องเอาชนะพวกทรราชให้ได้ แม้ว่าประยุทธ์จะอ้างว่าไม่ได้เป็นเผด็จการแล้ว อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแล้ว ก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม ขบวนการของเราอาจไม่ใหญ่โตมาก แต่ทุกคนที่มาร่วมมีธรรมะเป็นพื้นฐาน อย่าลืมว่าสมัยนี้เราทำอะไรทั่วโลกรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่านึกว่าเรามีจำนวนน้อย คนจำนวนน้อยคือคนที่ต่อสู้ เสียสละด้วยความยินดี เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนทั้งหลาย ตนเองเอาใจช่วย ขอให้เดินทางด้วยความอดทน อัปรีจะต้องไป จังไรจะต้องแพ้ ส่วนประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นายสุลักษณ์กล่าวว่าจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อมีประชาชนเข้าไปร่วม ปล่อยให้พวกเนติบริกรแก้อย่างเดียวไม่ได้ นายจตุภัทร์ บุญภัทรรักษา หรือไผ่ ดาวดิน ให้สัมภาษณ์ระหว่างถือธงร่วมขบวน ว่าวันนี้เราใกล้ถึงกรุงเทพ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจแล้ว อยากเชิญทุกคนที่รู้สึกอึดอัด ทนไม่ไหวต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ไม่ว่าความรุนแรงจากภาครัฐทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งทางกายภาพ คือการสลายการชุมนุม และทางกฎหมาย คือการจับกุม ให้ออกมาร่วมกิจกรรม ใครที่รู้สึกว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้แก้ไขชีวิตเราเลย ก็ออกมาร่วมเดินกับเรา เรายินดีต้อนรับทุกคน การเดินคือการเคลื่อนไหวต่อสู้อย่างหนึ่ง ขอให้ออกมาขับไล่เผด็จการไปด้วยกัน ตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์เข้ามา ชีวิตไม่ได้ดีขึ้น แก้ปัญหาของเกษตรกรไม่ได้ มีแต่ผลักภาระให้ประชาชน โควิดก็ไม่เยียวยาถ้วนหน้า รัฐบาลนี้ไม่เคยแคร์ประชาชน นายจตุภัทร์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ